สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ลิก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูชาไทยชงเหยือกที่ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ของไทยชาแบรนด์ โอเค สูตรนี้รับรองอร่อยลงตัว confirm ค่ะ เอาไปทำตามไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า วัตถุดิบหลักก็จะเป็นชาไทยปรุงสำเร็จของไทยชาแบรนด์ ราคาเดิมจากยี่ห้อไหนจะขึ้น ยี่ห้อนี้ราคายังเป็นมิตรอยู่นะคะ มาชั่งน้ำหนักชาไทยกันก่อนค่ะ เราก็จะใช้ชาไทยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ หก ช้อนโต๊ะแบบพูนๆ ขอย้ำว่าต้องตักพูนนะ แต่ใช้เครื่องชั่งจะชัวร์ที่สุดค่ะ ถ้าจะทำขาย น้ำร้อนเดือดจัดเลยค่ะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตรนะคะ เทราดให้ทั่วๆใบชาจ้ะ จากนั้นเราก็จะผสมให้น้ำร้อนกับชา คนให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะ ให้ใบชาจมน้ำทั้งหมด แล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ อบชาไว้เลย สิบห้า นาทีจ้า จากนั้นระหว่างรอเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมอื่นๆ น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อย กรัม ครีมเทียม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และนมข้นจืด สองร้อย มิลลิลิตร จ้า ความชอบส่วนตัวนะคะ ลี่ชอบทำนมผสมเอาไว้ก่อนค่ะ ก็คือเทนมข้นจืด สองร้อย มิลลิลิตร ผสมกับนมข้นหวาน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไว้ก่อน เพื่อที่เวลาเอาไปเทใส่น้ำชาในตอนหลังเนี่ย เขาจะได้ละลายง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ นี่จ้า คนให้เข้ากันเป็นนมผสมแบบนี้นะคะ สังเกตความหนืดของเขามันจะน้อยลง แต่ทั้งนี้ไม่ได้บังคับนะคะ ตามถนัดเลยใครจะผสมไว้หรือไม่ผสมก็ได้ค่ะพอครบเวลา สิบห้า นาทีก็เปิดฝาออกเลย กลิ่นชาลอยฟุ้งพุ่งมาเตะจมูกมากๆเลยนะคะ หอมตลบอบอวนไปทั่วห้องเลย จากนั้นก็ให้เตรียมเหยือกสะอาดหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ สำหรับกรองน้ำชาค่ะ ถุงกรองชาถุงใหญ่นะคะ ต้องลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเสมอ แล้วก็เทชาไทยผ่านถุงกรองชาได้เลยค่ะ จะมีกากชาบางส่วนนะคะ ยังคงติดอยู่ที่ด้านล่างเหยือกค่ะ ให้เราตักกากชาออกมาให้หมดเลยนะ เพราะว่าจะมีน้ำชาอุ้มอยู่ในนั้นบางส่วนค่ะ จังหวะนี้มือใหม่ให้ระวังความร้อนด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ที่คีบอาหารค่ะ บีบสกัดน้ำชาให้ได้อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ไม่ต้องบีบเข้มหรือแรงไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะฝาดไป ใส่น้ำตาลทรายขาวที่เตรียมไว้ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยครีมเทียม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม คนผสมให้น้ำตาลครีมเทียมละลายเข้ากับน้ำชาก่อนนะจ๊ะ มีคนเคยถามว่าแช่ชาตั้ง สิบห้า นาทีน้ำตาลครีมเทียมจะละลายเหรอ ละลายแน่นอนค่ะ ดูจากในภาพได้เลย น้ำชายังร้อนอยู่เยอะเลย ส่วนผสมสุดท้ายเราก็จะเติมนมผสมลงไปก็คือนมข้นหวาน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และนมข้นจืด สองร้อย มิลลิลิตร เห็นไหมคะ พอผสมรวมกันแล้วเทง่ายมาก จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากันอีกทีนึงค่ะแต่ยังใช้เลยไม่ได้นะจ๊ะ เราจะต้องเอาไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย หนึ่ง คืนหรือ แปด ชั่วโมง เพื่อให้รสชาติของชาเข้มขึ้น วิธีการชงเหยือกจึงต้นทุนน้อย เนื่องจากการแช่เย็นหนึ่งคืนนี้แหละช่วยให้เราประหยัดปริมาณชา หลังจากแช่เย็นแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาผสมให้เขาเข้ากันอีกทีนึง เพราะเวลาที่วางทิ้งไว้นานๆเนี่ยส่วนผสมหนักๆเขาก็จะลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อรสชาติที่เข้มข้นเท่ากันทุกแก้ว เราก็จะมีการคนก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเท ปริมาณน้ำชารวมส่วนผสมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ มาเทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เราก็จะใช้น้ำชาไทย สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทผ่านน้ำแข็งบดหรือน้ำแข็งหลอดเล็กก็ตามชอบเลย จากนั้นใครจะเติมฟองนมลงไปเพื่อให้แบบดูน่ารัก ดูแบบเพิ่มมูลค่า ดูน่ากินมากขึ้นก็ได้นะคะ สีชาเข้มสวยมาก รสชาตินะคะจะบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน เพราะเราปรับสูตรมาหลายรอบแล้วนะคะ รับรองว่าได้รสชาติชาเข้มข้นนำมาก่อน จากนั้นก็ค่อยตามด้วยรสชาติของความหวานแบบกลางๆ สูตรนี้ไม่ได้หวานมากนะคะ ใครชอบหวานจัดหวานนำต้องเติมน้ำตาลทราย ส่วนรสชาติมันจะอย่างสุดท้ายนะคะ เสริมรสชาติให้โดดเด่นเฉยๆ แต่ถ้าเกิดใครชอบมันมากๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำแบบแก้วถัดไปได้ค่ะแก้วนี้ สิบแปด ออนซ์นะคะ เราใช้น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทใส่แก้วได้เลย สำหรับใครชอบมันๆนะคะ ลี่ก็แนะนำว่าให้เติมนมข้นจืดลงไปด้านบนทีหลังได้จ้า อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็จะได้รสชาติชาแบบเหมือนชาไทยลาเต้ ชาครึ่งนมครึ่งประมาณนั้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบรสชาที่มีความนมเยอะๆ ก็จะถูกใจสูตรนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครชอบกินชาเข้มอย่างเดียว ชาเพียว ชานำ ก็ให้เราไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเลยค่ะ รับรองว่ารสชาติชาโดดเด่นสะใจ ต่อกันที่แก้วเล็กไซส์มินิ สิบสอง ออนซ์นะคะ ใส่น้ำชาไทย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมาก เหมาะจะขายเด็กๆนักเรียนนะคะ หรือผู้ที่อยากกินชาแต่ว่าลดน้ำหนักอยู่ก็เอาแก้วแค่นี้ไปก่อนนะคะ พอหายอยากจ้า จบหลักสูตรชาไทยของไทยชาแบรนด์ ออกตัวก่อนนะคะว่าลี่เป็นคนที่ชอบกินชาเข้มมากๆ ดังนั้นถ้าใครไม่ชอบเข้มขนาดนี้เนี่ย สามารถลดปริมาณชาหรือลดเวลาแช่ชาได้ค่ะ ชาไทยปรุงสำเร็จไทยชาแบรนด์หาซื้อได้ที่เพจไทยชาแบรนด์เลยนะจ๊ะ inbox ไปได้เลย ลิงก์อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย